ฮัลโหลกงถึงแล้วครับ ครับครับสวัสดีครับ
ไปปะตลาดไปนอน เดี๋ยวหาใครอ่ะ
นี่ฮ่องกงมาครับ
อ้าวนี่ห้องกู
ก็พิกัดส่งมาที่เนี่ยครับฮ่องกง
ใครส่งมา
ญาติผม
บ้านี่ห้องกู
เอ้า แล้วพี่รู้จักฮ่องกงมาครับ
รู้สิ
เอออยู่ไหนพี่
ดอนเมือง
ดอนเมือง
เออ
แล้วแล้วแล้วไงต่อพี่ไปไง
เอามึงจองตั๋วยังอ่ะ
ยัง
อ่างั้นมึงเข้าแอปเลย Agoda
Agoda นี่ครับพี่
ไอ้เหี้ยนี่ลาซาด้า
อาอาราอาราลาโกด้า
ลาโกด้า
แล้วไงต่อพี่
มึงก็จองมึงดูวันจะไปไหน
ผมกะแค่มาเยี่ยมกงเองครับแล้วเดี๋ยวผมไปเช้าเย็นกลับเองพี่
เอาเป็นกลับใช่ไหมเอาไปวันนี้ใช่ไหมเอามึงรอเนี่ยอีกสองชั่วโมงก็จองไปอีกสองชั่วโมงมึงกลับกลับกี่โมง
ครับ ครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็กลับแล้วพี่
อ่ามึงก็อีกสองชั่วโมงก็กลับ
อ่าเนี่ยครับอู้สี่หมื่นเลยเหรอ
เออก็มึงจองวันนี้มึงจะเอาเลยอ่ะมึงก็แพงดิ
ทำไมทำไมกงไม่เห็นบอกเลย
เอาก็จะไปบอกมึงเรื่องอะไรอ่ะ
อ่าผมจองนะพี่
อ่าไอ้เหี้ยมึงจะไปเอาสุวรรณภูมิดิไกลมาเอาดอนเมืองดิ
โอ้โทษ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 ครับ
เออโอ้โหเอ้ย
อ่าเรียบร้อยแล้วพี่
เออเนี่ยมึงก็รออีกสองชั่วโมงมึงรีบไปเลยไปเช็คอินก่อน
รอ รอ
รอตรงนู้นไปรอที่ดอนเมืองไปเลยเหี้ยเร็วๆโทรหาใครอีก
ฮัลโหลกงเขาบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ฮ่องกงอะกง
เหี้ยกงมึงรับสายเร็วชิบหายเลยสัตว์